สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ เด็กชายชพิทักษ์วรมัยและอย่าลืมติดตามช่องวันทีวีด้วยครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Slasher dot io อีกเช่นเคยนะครับ ผมจะแต่งชื่อเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นไงครับ ชื่อผมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลูก เราลองหรอกนะจ๊ะ ผมไม่จริงๆผมไม่ค่อยชอบสีตัวนี้นะ ผมลืมเปลี่ยนตัว อ่ะอันนี้ตายก่อนนะครับอันนี้คือ ผมขอตายก่อนแล้วกันนะครับตัวที่ผมชอบอยู่ไหนนะ เนี่ยครับ ของมันนี่ครับ ตัวที่ผมชอบที่สุดแล้ว อืมแล้วก็กินได้เยอะนะครับส่วนใหญ่ มันเกี่ยวปะวะ มันไม่เกี่ยวเลย โอ้ยเอาครับตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวโดนพี่ม้วนหรอกจะเจอ เมื่อกี้ผมกระตุกเลยครับ คือถ้าแหลกๆหรือพูดไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วย ไม่แน่เสร็จกูเลย งามงามงามต่อครับ นะอย่างเช่นเล็กๆตัวนี้ก็ล้อมได้นะครับ ว่านะมันก็แค่ตัวแรกเกิด กับตายยัดเป็ด แกมันตัวแรกเกิดอะนะ จะทำยังไงได้ อือหือตัวแรกเกิด ไม่น่ากินนะ อืมติดตะปีขึ้นมา อืม มีความว่าที่ไม่ปกตินะครับ ตอนนี้ก็เล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วก็ง่ำเลย งำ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 หนึ่งพันนะครับ ภารกิจของเราปกป้องแดนไทย โอเคครับ เกมหนอน อี พี สอง อ่ะอยู่ดีก็ได้กินเฉย ภารกิจของเราปก ให้ภารกิจหัวใจ ไว้ทำงาน หลังจากนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่ เฮ้ย โอ้พระเจ้า เราสักห้าพันเนาะ ห้าพันเลิกครับห้าพันเลิก ได้ห้าพันแล้วเลิกทำคลิปเลย โอ้ กิน ตัวน้อยๆก่อนครับพวกน้อยๆพวก ไม่มีอีโหลอีเหลอะไรพวกนี้ครับกินไปเลย หมาย โอเคครับมา ภารกิจของเราปกป้องแดนไทย <coughs> คือตอนนี้อยู่ใน ผมนะครับอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติ อ่าเสร็จกูแล้ว ภารกิจของเรา เอาสักสองพันนะเอ้ยห้าพัน สองพันเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวคนเขาบอกว่ากระจอกเกินไป น้อยเกินนะครับ ตายละกู ภารกิจของเราปก อืมกินนะครับ ตัวนี้น่าจะได้เยอะอยู่ ผมว่านะ เล็กลงเล็กลงแต่ผมก็มีสิทธิ์ที่จะตายนะ แต่ส่วนใหญ่ มันจะตายมากกว่า เอาสักตัวเดียวก่อนนะครับอย่าเพิ่งเยอะมาก ผมก็จะทำให้มันเล็กลงเล็กลงเล็กลง เล็กลง เหมือนที่กิ้งกือที่กำลังถูกรถชนที่โดน ห้าพันแล้ว เอาละเอาสักหมื่นเลย อันนี้เอาหมื่นเลยครับ อือหือ อ่าจังหวะนี้ หากินของยากก่อน อือหือของยาก อือหือ ให้เจ้าตัวเล็กกินบนไปนะ ปล่อยเจ้าตัวพวกเล็กๆนี้ไป ภารกิจของเรา อันนี้คือภารกิจของเราคือหนึ่งหมื่นนะ เอาสองหมื่นไปเลย อืม เดี๋ยวอ่ะ เนี่ยเก็บไว้กินทีเดียวเลย ไปพันละ ใกล้หมื่นแล้วใกล้หมื่นแล้ว ภารกิจของเรา กินพวกกระจิ๋วหลิวก่อน พวกกระจิ๋วหลิวผมก็ต้องกินนะฮะ ถือว่าเป็นอาหาร ภารกิจของเรา ต้องแดนชาย จะไปยังไงวะเนี่ย มันไส้ครับ เห็นพันน้อยอยู่ อาการม้วนเยอะมากครับ กูจับแดกแม่งเลย ที่เหลือกูปล่อยมัน กูเอาสามตัวนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ยก็ตายว่ะเฮ้ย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  น่ากิ๊ก โอ้ยตอนนี้เจอแจ็คพอต ปวดหลีอะไรนะ แล้วขนาดนี้ เรากำลังจะกินฝาแฝดตัวเองนะ เสร็จแล้วหนึ่งครับ ไม่มีใครมากินก็กินเองเลยครับ อืม มันเริ่มบีบเล็กนิด เรื่อยๆเรื่อยๆให้กินกันไปครับ กี่ของเรา มึงฟ้า หมื่นสี่แล้วก็ทำมาสถิติใหม่ได้แล้วครับผมผม กี่ของเรา เฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น หิวมากครับหิวจัดเกิดการหิวจัด เล็กๆก็กินนะฮะ เอาสักสองหมื่นเลย กิดหัวใจ ยังไงแต่นาทีนะครับนี่ผมเนี่ย โอ้โหนะครับ กูขอให้มันพลาดเองกูว่าแล้ว อ้าวเฉยเลยอยู่ดีก็วิ่งเข้ามาชนกู มาลากิจของเรา เฮ้ย โอ้น่าผมอยู่นะ อีกตามา อืม กินจากตัวเล็กๆก่อนนะครับเริ่มจาก ตัวเล็กๆไปหาตัวใหญ่นะฮะ อย่างนี้เพสโตนตัวนี้โดนกูกินแน่อือหือจังหวะนี้กูว่าแล้ว เพสโตนเพสโตน อ้าเพสโตนถูกกินเว้ย แม่นะครับสามารถละ โอเค เป็นใจภารกิจหัวใจ ไว้สเมนเออ เนี่ยของผมเมื่อคืนเนี่ยครับหนึ่งหมื่นหกพันเลยนะครับ น่าเสียดายว่ะอืม นะครับเล็กๆกูก็แดก อุ้ยเกือบตายครับเกือบตาย อืม อืมวนไปวนมาอยู่นั่นแหละมันไส้กูอืม นี่ครับวิธีของผมนะครับ ที่การเล่นเซียนนะครับ ดูครับปุบ ไม่เหมือนเข้าไปหานะครับแล้วก็ อย่างเงี้ยปุบตวัดปุบ เสร็จครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขโมยอาหารกู พวกนี้มันเด็ก หาอาหารกินกันไม่เป็นนะไม่ชอบเข้ามาขโมย เอาละ ปลุกโอ้ยจังหวะนี้เฮ้ยโกงกูนึกว่ามันโกงอ่ะ เฮ้ยมันขโมยอาหารกูอ่ะ เฮ้ยมันขโมยอาหารกูอ่ะฮะขโมยอาหารกูเหรอ เฮ้ย เป็ด มา มันจิ้มตัวเราเมื่อกี้ อือหืออือหือ ปลุกปู มึงคิดเหรอทีเนี้ย มึงจะได้แอมกู เฮ้ย เอาละจริงๆอะ โอเคนะคือถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องวันทีวีด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ